ทุกท่านครับเช้านี้มีข่าวหนึ่งที่ใหญ่แล้วก็สะเทือนโลกมากๆ นั่นก็คือกรณีประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐกับเซเลนสกี้ของยูเครนปะทะคารมกันอย่างดุเดือดที่ทำเนียบขาวนะครับ ก่อนที่จะลงเอยด้วยการเชิญเซเลนสกี้ออกจากทำเนียบขาวไป จริงๆ การประชุมระหว่างสองผู้นำเนี่ยเกิดขึ้นเพราะว่าสหรัฐเองต้องการลงทุนเรื่องแร่ธาตุในยูเครน ยูเครนได้เงินสหรัฐได้ของ แล้วสหรัฐต้องการให้ยูเครนเนี่ยทำข้อตกลงยุติสงครามกับรัสเซีย แต่ดูเหมือนว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้จะไม่ลงตัวนะครับ เพราะเซเลนสกี้เองก็มองว่าสหรัฐกำลังเปลี่ยนไปหรือเปล่าในเรื่องของสงคราม คือฝั่งของสหรัฐเนี่ยต้องการที่จะยุติสงคราม โดยการใช้การทูต แต่ยูเครนดูเหมือนว่าจะไม่เห็นด้วยนะครับ อย่างรองประธานาธิบดีของสหรัฐเนี่ยบอกว่าแบบนี้คุณไม่เคารพกันเลยนะ คุณเข้ามาในห้องทำงานของผู้นำสหรัฐ แล้วพยายามโต้แย้งกันแบบนี้ต่อหน้าสื่อเหรอ แล้วสถานการณ์ก็เดือดขึ้นนะครับ เมื่อทรัมป์สวนขึ้นมาบอกว่า คุณไม่ได้อยู่ในจุดที่จะมาชี้นิ้วสั่งเราได้ ตอนนี้คุณไม่ได้อยู่ในจุดที่ดีนะ คุณกำลังพนันเดิมพันกับสงครามโลกครั้งที่ สาม แล้วสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยก็ไม่เคารพประเทศนี้ ไม่มีแม้แต่จะเอ่ยคำขอบคุณให้กับสหรัฐอเมริกาที่คอยช่วยเหลือยูเครนมาตลอด สุดท้ายครับเรื่องราวจบลงตรงที่ว่าผู้นำยูเครนถูกเชิญให้ออกจากทำเนียบขาว ข้อตกลงทั้งเรื่องแร่ธาตุและเรื่องยุติสงครามไม่เกิดขึ้น การแถลงข่าวร่วมของทั้งสองประเทศไม่เกิดขึ้น พังทลายหมดครับเรื่องนี้